แฟนคลับเฮ ลิซ่า แบล็คพิงค์หายจากโควิดแล้ว เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของเกิร์ลกรุ๊ปวง แบล็กพิงก์ ได้ออกมาแถลงการว่าลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือลิซ่า แบล็กพิงก์นั้น ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และต้องเข้ารับการรักษา แต่ล่าสุดต้นสังกัดได้ออกมาแจ้งข่าวดีกับแฟนคลับ ว่าลิซ่านั้นได้หายจากอาการป่วยแล้ว โดยระบุไว้ว่า วาย จี Entertainment พวกเราขอแจ้งให้ทราบว่าลิซ่าสมาชิกวง แบล็กพิงก์ หายจากโควิดแล้ว ลิซ่าได้เข้ารับการรักษาจากบ้านและกักตัวเสร็จสิ้นในเวลาเที่ยงของวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ หลังจากหน่วยงานด้านสุขภาพได้ลงความเห็นว่าเธอไม่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อแต่อย่างใด เมื่อเร็วๆนี้จีซู โรเซ่ และเจนนี่ ได้ถูกจัดว่าเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวัง แต่ไม่จำเป็นต้องกักตัว เพราะได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว แต่อย่างไรก็ตามสมาชิกทั้งสามได้ลดกิจกรรมของตัวเองลง เรารู้สึกขอบคุณแฟนๆ ที่แสดงความห่วงใย เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่อุทิศตัวเพื่อเอาชนะโรคโควิด สิบเก้า ต้องขอบคุณที่ให้กำลังใจแบล็คพิงค์ให้กลับมามีสุขภาพแข็งแรงอีกครั้ง เพราะเราให้ความสำคัญกับสุขภาพ และความปลอดภัยของศิลปิน พนักงาน และปฏิบัติตามแนวทางของหน่วยงานด้านสุขภาพ ขอบคุณ